เหมือนเธอต้องการหยุดความสัมพันธ์ เหมือนทุกๆวันต้องทะเลาะกัน เหมือนว่าอารมณ์เธอตอนนี้มีแค่รำคาญฉัน น้อยใจทุกครั้งที่ทำเพื่อเธอ แล้วฉันต้องเจอสภาวะเก่า ทั้งที่คบกันแต่ดันเหงา เหมือนนั้นจบแบบเศร้า โอ้ที่รัก ฟังฉันที ถ้าให้เราจบกันตอนนี้ บอกตรงๆว่าทำไม่ได้ หากเธอให้เลิกลากันไป อย่าให้เหมือนละคร ดำเนินมาถึงตอน ที่เราสองต้องหมดเยื่อใย บอกตรงๆชีวิตที่เหลือ ไม่อาจฝืนใจรักใครใหม่ ถึงฉันไม่มีค่า เป็นคนนอกสายตา แต่อยากกราบขอร้องได้ไหม อย่าเพิ่งทิ้งฉันไปโว้